กวันนี้ค่ะกับมาร์กี้ราศีนะคะ ถูกมองว่าเป็นนกสองหัวค่ะ โอ้โหเจอข้อหาแรงแบบนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงนะ
โอ้ เดี๋ยวไปฟังกันนะฮะรวมทั้งหมากปริญกำลังจะมีข่าวดีครับหลังจากที่เรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยมันยาวนานถึงเจ็ดปีตอนนี้เตรียมเป็นบัณฑิตใหม่แล้วครับ
อืม ค่ะ
หลังทุ่มเทเวลาเรียนนานถึง เจ็ด ปี พระเอกหน้าหล่อหมากปริญก็เผยว่าตอนนี้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดมหาวิทยาลัยรังสิตเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเผยถึงสาเหตุที่เรียนจบช้าเป็นเพราะตนต้องทำงานในวงการ รวมถึงย้ายจากคณะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมาเป็นคณะบริหารธุรกิจ และยังมีการ drop เรียนไปช่วงหนึ่ง ซึ่งทันทีที่มั่นใจว่าทำข้อสอบผ่าน ตนก็รีบโทรแจ้งข่าวดีกับคุณแม่เป็นคนแรกค่ะ
มั่นใจว่าผ่านแน่ๆแล้วก็จบแน่ๆปีนี้ก็รีบโทรเลยว่าจบแล้วนะ จริงเหรอลูกอะไรเงี้ยแม่ก็ตกใจเหมือนกัน เราเนี่ยจะร้องไห้เจ็ดปีล้มลุกคลุกคลานเกเรบ้าง drop บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็ฮึบเอาให้ได้ด้วยวุฒิภาวะด้วยอายุมันต้องมันต้องมันมันเป็นสิ่งที่คนต้องทำอ่ะผมว่าก็จบมาก็ใช้ไม่ใช้ก็ว่ากันอีกเรื่องนึงครับแต่ขอให้มันจบเพราะว่าการจบเรียนหนังสือจบเนี่ยมันเราจะได้วินัยกับตัวเองจะได้ ดำรงชีวิตต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ด้านนางเอกร่างบางมาร์กี้ราศีก็เผยว่าไม่โกรธ หลังมีคนเมาส์ว่าตนเป็นนกสองหัว เพราะสนิทสนมทั้งกับสาวมิ้นท์ชาลิดาและแก๊งล่ม จากกรณีที่หนุ่มหมากเคยเปิดศึกน้ำลายทะเลาะกับสาวมิ้นท์และคุณแม่จนหมางใจกันเมื่อปีก่อน พร้อมย้ำว่าตนไม่ได้มีปัญหากับใคร จึงไม่จำเป็นต้องเลือกฝั่งไหนค่ะ
เราต้องแยกแยะให้ออก หนูว่าการที่แยกแยะไม่ออกมันเป็นอะไรที่ทำให้เราเสียเพื่อนดีๆไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นควรจะแยกแยะกันนิดนึงว่าอ่ะใครมีปัญหาใครเราไม่เกี่ยวเราไม่ยุ่ง เราไม่ว่าใครทั้งนั้นค่ะ
ส่วนเรื่องรักกับไฮโซคนสนิทป๊อกภัสรกรจิราธิวัฒน์ก็ไปได้สวย ซึ่งหากมีนัดทานข้าวในโอกาสพิเศษของครอบครัวฝ่ายชาย ผู้ใหญ่ก็จะชวนให้ตนมาร่วมโต๊ะด้วยอยู่เสมอค่ะ